ดรยูซุฟโครดวีท่านได้เปรียบเทียบฉาบหรือว่าเยาวชนไว้เปรียบเสมือนกับแสงอาทิตย์ในตอนเที่ยงที่มีความเข้มแข็งมีความแรงกล้านะคะเพราะฉะนั้นบทบาทและหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งที่อยู่ในที่บ้านที่โรงเรียนและก็ในสังคมโดยรวมนั่นก็คือบทบาทของมุสีมะจะเป็นอย่างไรที่จะช่วยให้เยาวชนของเราใช้เวลาหรือใช้กำลังที่เป็นช่วงเยาวชนนั้น ให้คุ้มค่าและมีประโยชน์ที่สุดทั้งชีวิตที่อยู่ในโลกนี้และก็โลกหน้าก็ขอเรียนเชิญอาจารย์นุชยีรันนำเสนอหลักการและแนวคิดและก็ประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนขอเรียนเชิญค่ะก็ขอบคุณผู้ ดำเนินการอภิปรายนะคะท่านรองศาสตราจารย์อาจารย์สวนีไอชาจิตหมวดน,นะคะท่านคณะกรรมการโะคระงการะะแล้วก็ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านอัสสลามอะลัยกุมบารอมะตุลล้อบรากาตุขอความสันติสุขนะคะจงมีแด่ท่านอัลฮรมเลิลละนะคะก็ชูโกต,ตอันตาลลาที่พระองค์ได้ทรงให้เวลาแล้วก็โอกาส เขาบอกว่าสั่งทีชั้นสองสามรอบว่าให้พูดช้าๆนะคะัวดท่านจะตามไม่ทันแต่เนื่องจากเวลามีจำกัดยันคงพูดเหมือนจารเด่วนแบบประเภท3จังหวัดนะคะแล้วก็เ,เวลาเราคุยเรื่องของอหัวข้อที่ท่านได้รับได้รับมาเนี่เกี่ยวกับการดูแลเยาวชนวัยรุ่นในยุคปัจจุบันจริงๆแล้วการเลี้ยงลูกไม่มีทางลัดนะคะไม่มีระบบกศน,น,นและไม่มีระบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะเพราะงั้นบางทีเราคุยเรื่องของวัยรุ่นเนี่ยมันเหมือนเรากาลังเห็นผลผลิตของวัยรุ่น ถ้าถ้ามองสามจังหวัดก็ต้องมองเหมือนกับวัยรุ่นคือวัยที่เหมือนเรากําลังจะเด็ดผลผลิตเหมือนต้นลองกองก็คือเตรียมที่ตัดดอกไม้ละเพราะเขาคือผลผลิตที่เราเป็นเราเดาได้สร้างเขาตั้งแต่ก่อนที่เราจะเลือกเพราะฉะนันว่างานนี้จริงๆแล้วเนี่ยมุสิมาป้อมประการแห่งประชาชาติเนี่ยแล้วกับการดูแลลูกในยุคเจเน r ชันวายเนี่ยผู้หญิงอย่างเดียวไม่พอพาะนั้นฝากไว้กับอบจอว่าท่านต้องทําผู้ชายด้วย ผู้ชายมีความสามารถสามารถเล่นกงนกแล้วก็เจอกับท่านทีมพวกเขาได้แต่ยัง,ยงไม่สามารถที่จะมาดูแลฉันอย,อยากเห็นภาพเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงเลี้ยงลูกคนเดียวยังไม่พอเพราะว่าเด็กยุคนี้เขาโตมาโดยมเีเครื่องมือคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตนะ,ะโทรศัพท์มือถือแล้วเครื่องมืออ e ีทั้งหลายอ e ีนั่นอ e ีนี่อ e ีเมลใช่ไหมลูกนะะแล้วก็เฟซบุ๊กแชทกันไปแชทกันมาอะไรทุกอย่างนี้คือครูตัวสําคัญถ้างั้นเราจะสร้างเขาจะให้เขาก้าวข้ามพวกนี้ได้ยังไง คุณแม่คนเดียวไม่พอคุณแม่ทํากับข้าวอยู่ในครัวลูกกําลังแช็กกับใครอยู่ข้างหน้าเฟซเฟซบุกลูกไม่มีใครอยู่เผลอๆคุณพ่อก็นั่งเล่นงกงลกอยู่ข้างนอกเสร็จเลยงานนี้แล้วตกลงลูกเราเลี้ยงแบบใครแค่นั้นสิ่งที่เราเห็นลูกวัยรุ่นข้างหน้านี้นี่คือผลผลิตของเราแล้วนะคะเด็กวัยรุ่นในวันนี้ที่เราเห็นอยู่ตัวจะเป็นตัวที่เป็นพยากรชะตากรรมของโลกในวันในวันโลกข้างหน้า ในวันประชาติต่ตอไปในอนาคตว่าเด็กของเราที่เป็นณปัจจุบันเขาคือประชาชาติที่จะต้องเป็นผู้นําในอนาคตทั้งนั้นในอิสลามเนี่ยมันไม่ได้คุยตอนผลผลิตแล้วหลักมันคุยตั้งแต่ตอนเลือกคู่ครองนะถ้าหากว่าใครตามที่อาจาพูดในรายการวิทย,ยุเนี่ยเขาคงจะฟังว่ามันต้องเรื่องแต่โชเฟอร์แห่งชีวิตอาจารย์แต่วันนี้บอกว่าพวกเรานี่คือครูข้างในครูใหญ่เนี่ยสำคัญที่สุดเลยเพราะครูใหญ่ต้องวางรากฐานทั้งหมดนะคุณเคยโชเฟอร์แห่งชีวิตคุณคือกระทรวงมหาดไทยคุณคือกระทรวงศึกษาธิการ ที่ต้องวางผู้หญิงให้ได้อะราะงั้นงานนี้นอกจากมุสิมาแล้วมันต้องคุยเรื่องของอาบาสด้วยนะคะเพราะลาพังผู้หญิงในยุคนี้เนี่ยเลี้ยงดูลูกนะคะที่ที่บางคนต้องทํางานนอกบ้านด้วยวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ,ะเผอเผอผู้หญิงแค่ไปช่วยสามีกับกลายเป็นนั่นฟกขวบหยิบด้วยซ้าไปราะนั้นมองบทบาทตัวเองแยกบทบาทตัวเองให้ได้ว่าเราแค่เป็นตัวช่วยนะไม่ใช่ตัวหลักนะคะและเราก็เป็นราชนีแห่งบ้านไม่ใช่ผอ,บอทอบอในบ้านนะคะราะงั้นตัวนี้มันจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องมานั่งดูว่า การเลี้ยงดูลูกแต่ละคนลูก5้าคนก็5แบบมาท่านฉันมีลูก5เพิ่งจะ5คนแต่มีลูกที่ด şey> ูแล950ชีวิตฉันสอนเด็กมัธยมมาแล้วก็รับปรึกษาทางโทรศัพท์ให้กับวัยรุ่นเนี่ยนะก็เล่าให้พวกเราฟังทุกครั้งที่ลูกผู้ชายถามว่าอาจารย์มีครับผมสวงถุงยางอนามัยนอนกับผู้หญิงนี่ผิดความผิดศีนาไม่เอามาถามนี้ได้ไงลูกนั่นแหละก็เรียกว่าสีนามืออาชีพนะคะ ไอ้ในลูกสาวนี่ไม่ห่วงอะไรนะแค่โทรมาถามว่าอาจารย์มีขาหนูนอนกับผู้ชายเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเพิ่งจะหมดเมนหนูจะท้องหรือเปล่านี่เังเดีมโทรมาหาเรานะซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงในสังคมฉันอยากคิดนะไอ้ที่มันบึมบืมสามจังหวัดมันไม่น่ากลัวกับที่มันทิ้งในถังขยะนะคะทิ้งลูกถ้ายิ่งในคลในกระลเปื่อยเขาบอกว่าเท่าอันนาะมาจำซับวะเท่าอะเลยนะ,ะเราก็ในจาลิกเราไม่อยากให้เกิดขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดจากฝีมือใครเด็กที่เห็นอยู่ทุกวันนี้คือฝีมือท่านนะท่านแล้วไม่ต้องโทษใครเลยเพราะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนท่านเลือกพ่อให้เขาแล้วมันก็เกิดขึ้นงแต่พ่อเลือกแม่ให้เขาไม่ใช่ไปเจอเจ๊เอก,กันแล้วมันก็เจอกันแล้วมันปิ๊งมันก็โอเคอะ่ะลูกใช่ไหมไอ้น,นี่ใช่เลยนะคะเด็กกัลูกกาลังเลือกสามีให้ตัวเองนะลูกนะคะเลือกโชเฟอร์ให้ชีวิตไม่ใช่หมอนข้างนะลูกใครก็ได้ที่มันเจอกลิ่นทางแชกกันไปแชก,กันมาโอเคมันไม่ใช่อะ่ะ พราะงั้นเด็กวัยรุ่นยุคนี้เราจ,ดจะดูแลเขายัางไงให้เขาก้าวข้ามสภาพอย่างนี้ให้ได้เขาถึงเรียกยุคนี้ว่าเป็นยุค generation Y ของเรานีนยุค generation baby boom อายุ40ขวบแบบดิฮัทเนี่ยดิฮันรุ่นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอายุ40ขวบม,มันก็จะเป็นอีกยุคหนึง่งนะคะ,ะเพราะงั้นตัวนี้ก็เลยอยากจะฝากพวกเราว่าเวลาเราคุยเรื่องของเยาวชนวัยรุ่นเนี่ยเราบอกเราบอกลูกว่าเราต้องการเราคาดหวังอะ่ะแต่ลูกก็ต้องเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่ถามว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เราอยากให้ลูกเป็นเป็นเราบอกว่าลูกจะต้องเป็นลูกที่สอนแล้วลูกที่สอนหรือฮะแล้วพ่อกับแม่สอนแล้วลและสอนหรือฮะหรือยังณนะวันนี้ไม่ต้องทอดใครละท่านนะฮะลองหันมามองตัวเองเป็นกระจกบานใหญ่แลวหันเป็นมองกระจกตัวเองซิว่าไอ้ที่เห็นอยู่นี่คือกระจกของเราที่นั่งข้างหน้านะลูกแล้วกลับไปถามพ่อแม่นะตอนท้องหนูเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าช่วงท้องหนูบงเอิญว่ามันยางแพงอารมณ์ดีคุณแม่ก็ดูแลดีหน่อยยันมีอนุบาลน,นะฮะ เด็กเขาบอกว่าเด็กอนุบาลเนี่ยเด็กห้าขวบอันนี้เป็นเรื่องของงานวิจัยเด็กห้าขวบเขาไปโรงเรียนนะฮะแม่เขางงว่าทําไมลูกอยู่ในโรงเรียนและลูกอยู่ในกติกาเขาบอกว่าอัดเอกอนุบาลเนี่ยจะเชื่อพ่อแม่ประถมเชื่อครูใช่ไหมฮะเด็กวัยรุ่นเชื่อเพื่อนนะฮะเป็นญ,ญาตีเชื่อตาราอะไรของเขาเนี่ยแหละครับแล้วก็ป็นญ,ญาโทเชื่องานวิจัยจบลกเตอร์ไม่เชื่ออะไรสักอย่างเพราะรู้มากนะอย่าเริ่มพูดเร็วแล้วนะท่านฟังให้ทันแล้วกัน <c oughs> นะฮะ,นะะ,นะะพราเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจากสบ่างงกดีท um. ะแล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะฮะางั้นะ ตรงนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะต้องมาเข้าใจว่าเวลาเราจะทําลูกที่สอนแล้วและลูกสอนิีฮันเนี่ยพ่อกับแม่สอนแล้วและสอนลีฮานอะไรยังคือว่าอันเนาะมาเยซูบอกปลุกลูกละหมาดซุบกบุตรตอนไหนเจ็ดโมงเพราะพ่อ,พอมันเพิ่งละหมาดตอนเจ็ดโมงเมื่อกี้เองลูกงงเข้าใจว่าปลุกละหมาดสุนัตดูฮาเพราะว่าเมื่อคืนพ่อดูบอลโลกอเผอิญว่าบอลมันแพ้ทะเลาะก,กันก็เลยปลุกลูกสายหน่อยนะฮะเพราะง,งั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่มีการสอนใดที่ยิ่งใหญ่เท่ากับการเป็นต้นแบบให้เห็นดังนั้นบอกตลอดเลยว่าอย่า ลูกแต่ละคนเราท้องแต่ละคนห้าคนห้าแบบนะท่านเวล,ลาเราแบ่งวัยรุ่นวัยรุ่นก็ต้องแบ่งอีกนะวัยรุ่นปห้าปหกเขาเริ่มสู่วัยรุ่นแลกแย้มแล้วนะเขาจะมีวิธีคิดแตกต่างนะเะเด็กวัยรุ่นผู้ชายเนี่ยเขาจะคิดเรื่องของศักดิ์ศรีนะะท่านทราบไหมคะว่าเด็กผู้ชายมามีสถิติในการฆ่าตัวตายมากกว่าเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอ,อกหักเนี่ยศักดิ์ศรีต้องฆ่าตัวตายเรียนวิศระ,ระนี่มันเอ็นได้เรียนวิศวะมันแค่อ,อกหักแล้วผู้หญิงมันฆ่าตัวตายพวกนี้ก็สมควรตายแล้วอ่ะนะะ แต่เด็กผู้หญิงเวลาเขาอ,อกหักเขาทำยังไงก็ไปหาคนอื่นมาแทนใช่ไหมลูกเอายักคอเอาใช่ <c oughs> ยันอย่างดีโชคดีมีลูกอยู่ข้างหน้าให้กําลังใจอยู่นะฮะแล้วเขาก็คือตุ๊ก,กตาเราตัวใหญ่ๆเลยนะพวกนี้คือแม่รุ่นต่อไปนะ <c oughs> เรานี่กําลังเป็นแม่ที่รุ่นกําลังจัดจากแต่ยุคเราเนี่ยจะให้เราเลี้ยงเหมือนยุคแม่แต่ก่อนมันไม่ได้เพราะยุคเราแตเา่เด็กนักเรียนนะยันเพิ่งเขาอบรมแล้วก็จริงแวบมานะคะเรื่องของ smart planning การฉลาดในการวางแผนเนี่ย เด็กยุก,ก่อนเราถือถุงเก็บขยะเนี่ยลูกเห็นแล้วอายเนาะเด็กยุกกงไม่ไหวหรอแม่แม่โง่เป็นําเองไม่ยอมทิให้ลูกวิธีคิดเขาต่างนะฮะเพราะงั้นเนี่ยกระบวนการในการที่เราจะสร้างเขาให้รู้จักคิดวิเคราะห์เนี่ยเราต้องสร้างกระบวนการแล้วตั้งประเด็นให้เขาได้คิดหนังแต่และเรื่องเนี่ยหนังไทยทาอะไรดีไม่ได้มันมีแต่หนังนำ้นำเน่าไม่แย่งผู้หญิงก็แย่งผู้ชายและอาชีพลูกวัยรุ่นเราก็ทาอยู่แค่สองเรื่องนั่นแหละนะะเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้เราจะต้องกรอง นะจะต้องใส่เมนูอาหารให้กับลูกเด็กวัยรุ่นเขาไม่ชอบการสั่งสอนนะลูกเนาะลูกยักคอยเห็นไหมฮะเรียนพูดอะไรลูกยักคอลูกเดียวเลยฮนะ mm hmm. เขาไม่ชอบการสั่งสอนแต่เขาชอบการตักเตือนและพูดคุยดีๆและไม่ชอบการบ่นด้วยมันคือมวลภาวะเป็นพิษใช่ไหมลูก mm hmm. นะเพราะงั้นตัวนี้เราเองพ่อแม่เนี่ยบางทีคําพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวพยากรณลูกเลยเอ้ย mm hmm. นั่งหน้าจอแบบนี้อ่ะหมดสิทธิเอนทานได้แน่เลยเอ็นแบบนี้นะเสร็จแน่เราพยากรลูกทั้งหมดเลย ในอนิสลามถึงบอกว่าอ,อ่ะการโลกเป็นเวลายอยู่อย่ามปดูๆเขาบอกว่ามุลโลมยอนี่มาเซงเราชอบฟัตตาวาลูกบอดอส์ปอปอี๋ฟัตตาว่าโนปอปอี๋ตวัวแวดีดีเลยนะคะยันเคยมีผู้ปกครองถามลูกไม่ชอบอ่านหนังสือเลยอ่ะยันถามว่าคุณแม่อ่านก็อ่านหรือเปล่าหรอคะแม่ยังไม่อ่านอะไรเลยจะให้ลูกมันอ่านอ่านหนังสือบ้างสิลูกแม่ไม่นี่นั่งหน้าทีวีอยู่กําลังดูนางทาสมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยน,นะเพราะฉะนั้นนี่นี่คือไอตัวที่มันสร้างเราอ่ะ เพราะมันสร้างเราปุ๊บมันคือครูอีกตัวหนึ่งของลูกเรานะคะเดี๋ยวนี้มันมีอะไรทั้งเยอะแยะที่เข้ามานะคะแลวลูกเรามีครูหลายตัวครูกูอีกต่ังหากใช่ไหมครูเกิ้มีทุกอย่างลูกอยากเปิดมีหมดเลยอ่ะบางเรื่องที่ไม่อยากดูมันก็ส่งเข้ามานะคะแพงงั้นตัวนี้ยืงถึงฝากว่าคุณแม่ในยุคนี้เนี่ยเขาจะต้องจัดน่าเสียดัดลูกเนี่ยมันต้องประกอบด้วยสามเงินไขกีต้ามันแยนดจกันซ้าไปกันฮีดายะเราเป็นผู้ให้ฮีดดยะไม่ใช่เป็นผู้เปลี่ยนแปลงเด็กแปลงพอเราให้ฮีดดยะเขาเนี่ยเราไม่คาดหวังมาก คนที่ให้ฮีดายักษ์คนเนี่ยสิ่งที่เขาต้องทําคือหนึ่งเขาต้องเดียดดีสองวิธีการถูกต้องสามเนื้อหาต้องดีด้วยนะ,ะให้เราบอกลูกลูกจ๋าลูกช่วยช่วยกวาดหน่อยนะไม่ใช่ลูกจ๋าโอโยมองได้นะขยะอยู่ข้างหน้าตั้งนานแทนมนจะกวาดมันฝนเป็นชู้เลยลูกอยากอยากทำไหมอ่ะนะฮะนี่นี่คือสิ่งที่มันเป็นภาวะทําให้รู้มะกุบุกันชูกกูบ้านมันไม่ใช่เป็นสวรรค์ไม่อยากอยู่ใช่ไหมลูกเวรุ่นเขาอยากอยู่ท่านรูไ้ไหมคะว่า เด็กวัยรุ่นในยุคนี้ยุคเจ n เนอร i ชั่นวเนี่ยเขามีลักษณะเด่นของเขาอยู่3-4ประการแม่เคเดียนบอกเรื่องเหนียดแล้วนะแม่นี่คืออะไรคุณแม่นี่ต้องเหนียดดีแม่เชื่อว่าทุกคนเน่ยเดียดดีกับลูกแต่เรามาักคาดหวังไงสั่งวันนี้ต้องได้วันนี้นะจริงๆแล้วการการสั่งเหนียดดีแล้วทีวิธีการต้องดีด้วยปลุกลูกละหมาดซูบอเนี่ยคนแก่กัแกไงแ,แ,แปลกบานยกมูลตาวาเลย ดะดรฟฟดิลาคอมซตา์ของมาเลเซียเขาบอกเวลาปลุกลูกละหมาดซูโบเนี่ยปลุกแล้วยืนตรงนั้นเลยสายังฮามดิลลาจีอาญ่าบาดามาตนาวาอไลฮินูชูสายังแล้วยืนกำกับตรงนั้นแล้วก็จูงมือเขาขึ้นมาไม่ต้องอาบางคุบอกหนนเราเต้นกัง่ๆอ๋อตะบังงนเลกี่อ๋อสองสามรอบหรอหลายรอบนะลูกกับแม่ไปลูกก็หลับต่อนะเพราะงั้นกระบวนการพวกนี้คือกระบวนการที่เราต้องเรียนรู้นี่คือวิธีการแล้วนะคะท่าน วิธีการท่านต้องดูแม้กระทั่งเรื่องของจังหวะนะตอนนี้ลูกอารมณ์ไม่ดีอ่ะลูกกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยนะลูกก็ต้องไปชนอะไรตั้งมากมายเด็กไปรุ่นเข้าแคร์เพื่อนน่ะนะมีปัญหากับเพื่อนนะมีปัญหากับครูที่โรงเรียนลูกอยู่กับโรงเรียนอีกแปดชั่วโมงนะแต่ลูกอยู่กับเราสิบหกชั่วโมงและลูกอยู่กับเราตลอดชีวิตเพราะงั้นท่านอยากคาดหวังว่าลูกโตในโรงเรียนผู้ปกครองที่บางคนส่งอนุบาลก็กะให้ลูกอัจฉริยะนะเจิงๆแล้วเนี่ยรอให้ถึงอนุบาลก็สายเสียแล้ว สบะห้าปีนี้ถูกสร้างทั้งหมดน่ะนะกว่าจะเลี้ยงลูกให้เป็นยิวท่านไปดูสิยิวเลี้ยงลูกเนี่ยเขาสามารถคาดการได้เลยว่าพยากรณ์ว่าเขาสามารถการันตีความเป็นยิวของเขาได้นะไม่งั้นเขาไม่ได้สามารถเป็นคลองปาเลสไตน์เราได้อะ่ะเขาสามารถทําลายเราได้ทุกอย่างะและมันเข้าได้ทุกระบบด้วยเพราะมันกลุ่มเรื่องของสื่อแต่เราไม่ได้กลุ่มเรื่องของสื่อลูกเรามันจะฟังเพลง